หล่อเสร็จเมื่อวานครับช่วงเย็นๆครับก็แกะแบบตากไว้ครับตากแดดตากลมผึ่งลมไว้แล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำมาลดบ่มไว้อีก เหล็กที่ลูกค้าใช้ครับจะเป็นเหล็กตัวคอย DB12 SD40 ครับใช้เหล็ก6เส้นครับผมระยะห่างของปลอกอยู่ที่ประมาณ 12-15 เซนนะครับผม ในการเอาออกเราต้องค่อยๆนะฮะมีรูครับผมต้องสอดรูเข้าเราจะยกปลายไม่ได้เราต้องกำหนดตำแหน่งมันเช่นตรงนี้นะ เรากำหนดตำแหน่งหาจุดศูนย์กลางครับเพราะเราจะเอาคานนะครับเราก็สอดตรงนี้เหล็กเราจะเหล็กเสียบเข้าอย่างนี้ครับเป็นเหล็กไม่ใช่เหล็กตัวนี้จะเป็นเหล็กใหญ่ๆเหล็ก ก็สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BNT Siripong นะครับ ก็วันนี้ครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาทำการ ดูครับวิธีหล่อเสานะเสายาวหน้า8นะครับผมเสาหน้า8ที่ว่านะครับก็เป็นชุดนี้ครับผมตัวนี้แกะแบบออกมาแล้วครับตัวที่หล่อ เสร็จเมื่อวานครับช่วงเย็นๆครับก็แกะแบบตากไว้ครับตากแดดตากลมผึ่งลมไว้แล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำมาลดบ่มไว้อีก นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้เอาออกช่วงเย็นนะฮะ แล้วก็ รออีกชุดหนึ่งครับช่วงเย็นรอแทนตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็เอาเข้าแบบเข้าโครงไว้เรียบร้อยแล้วครับผมเตรียมที่จะเทปูนหล่อลงนะครับผมตัวนี้ลูกค้าสั่ง เป็น หน้า 8x8 ครับ ความยาวอยู่ที่6เมตรถ้วนนะครับผม แต่ว่ามีอีกชุดหนึ่งครับมันเป็นชุดเดียวกันนี่แหละแต่ว่ามันใช้ความยาวที่7เมตร ซึ่งลูกค้าครับเขาจะเอาไปทำเป็นศาลาวัดนะครับผม ซึ่งวัดก็สั่งไปทั้งหมด40ต้นครับ เสาชุดนี้นะครับผมใช้เหล็ก6เส้นครับ เสาชุดนี้ลูกค้าสั่งเป็นรูคาน2ระดับครับ ใช้เหล็กรูคาน100รูคาน6เส้นนะครับ เหมือนกับเหล็กที่ใช้หล่อเสานะ ก็ วัดจากตีนเสาขึ้นมาครับอยู่ที่90เซนจะเป็น รูคานบนแล้วก็ไล่ลงมาครับ ความหนาของคานอยู่ที่45ครับ ตัวนี้ก็วัดจากตีนเสาขึ้นมาอีกนะครับอีก step หนึ่งวัดขึ้นมาอีกเมตร90ครับเพราะว่ามันจะ สรุปแล้วประมาณฝังลงไปประมาณสักเมตรหนึ่งแล้วก็ยกพื้นขึ้นมาเมตรหนึ่งครับก็จะได้เป็น2เมตรนะ ก็ที่เหลือก็จะอยู่ที่4เมตรนะน่าจะประมาณนี้นะครับ เหล็กที่ลูกค้าใช้ครับจะเป็นเหล็กตัวคอย DB12 SD40 ครับใช้เหล็ก6เส้นครับผมระยะห่างของปลอกอยู่ที่ประมาณ 12-15 เซนนะครับผม เพราะว่าเสายาวนะเราจะใช้ปลอกห่างไม่ได้ครับ ตัวนี้ก็หล่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเอาออกช่วงเย็นๆนะครับผมตัวนี้ก็ ปล่อยให้ปูนมาเซ็ตตัวครับเดี๋ยวจะทำการเอาน้ำมาบ่มไว้อีกนะครับ เดี๋ยวบ่มเสาไว้ซะก่อนนะครับ ไม่งั้นเอาเคลื่อนย้ายยำลำบากครับอันตรายเคลื่อนย้ายเดี๋ยวมันจะมีอาการร้าวนะฮะ โอเคครับก็เสร็จเรียบร้อยครับผม หล่อเรียบร้อยครับผม ตัวนี้ก็เสียบรูเสียบอะไรเสร็จแล้ว ก็น่าจะ เสร็จตัวอีกประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงครับก็ทำการ แกะแบบครับการที่เราจะแกะแบบตอนเย็นนะครับผมเทเช้าแกะแบบเย็นประมาณ 4-6 ชั่วโมงสามารถแกะได้นะ อาจจะมีบางคนที่ดราม่านะว่าแกะยังไงทำไมมันไม่แหกมันยังไม่แข็งจะไปแกะทำไม ก็ บอกได้เลยว่าคือเราไม่ได้แกะเพื่อที่จะเอาไปใช้งานเราแกะออกเพื่อที่เอาแบบออกมาหล่อใหม่ เสาก็จะตั้งอยู่เหมือนเดิมครับไม่ได้ขยับเคลื่อนไปไหนนอนอยู่นี่ครับ24 ชั่วโมงครับถึงจะสามารถเคลื่อนย้ายได้นะ อย่างน้อยนะ24 ชั่วโมงนะเสา6 เมตรนะครับ เพราะอะไร เพราะถ้าเราเอาไปใช้งานครับแน่นอนคือเราไม่สามารถยกตั้งได้นี่ขนาดนี้ยังไม่สามารถยกได้นะฮะ ในการเอาออกเราต้องค่อยๆนะฮะมีรูครับผมต้องสอดรูเข้าเราจะยกปลายไม่ได้เราต้องกำหนดตำแหน่งมันเช่นตรงนี้นะ เรากำหนดตำแหน่งหาจุดศูนย์กลางครับ เพราะเราจะเอาคานนะครับเราก็สอดตรงนี้ฮะเหล็กเราจะเหล็กเสียบเข้าอย่างนี้ครับเป็นเหล็กไม่ใช่เหล็กตัวนี้จะเป็นเหล็กใหญ่ๆเหล็กขันสายไฟนะเหล็กหนาๆ เหล็กตัวไอ้ยี่ อะไรนะ18 มิล16 18 มิลประมาณนี้ เสียบเข้าไปแล้วก็ร้อยเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้เครนยกนะครับในการยกเราจะไม่ทำการยกแบบกระชากหรือดึง เราจะค่อยเลียขึ้นนะครับ เพราะว่า ของพวกนี้นะ ถ้ามันแตกมันร้าวมาคือมันเสียหายไปเลยครับผมมันไม่สามารถกลับมาใช้ได้เราจะต้อง ถ้ามันเสียหายถ้าเราจะเอามาใช้ได้จริงๆก็คือใช้ได้แค่เหล็กครับเราต้องทุบปูนทิ้งให้หมด ต้องเอาเครื่องมาแยกปูนแยกอะไรออกเอาโครงเหล็กมาหล่อใหม่นะครับ ก็มันก็เสียเวลาไปอีก เยอะเลยนะครับผมดังนั้นเขาจึง ไม่นิยมที่จะเคลื่อนย้ายเสานะฮะหรือซีเมนต์ที่มันยังไม่เซ็ตตัวได้ดีนะครับ อ่ะเราก็ มาเอาเสาจากแบบกันครับผมนี่ครับ วิธีการร้อยนะครับ ร้อยเข้าไปในรูนะตอกเหล็กเข้าไปเป็นเหล็ก จับเหล็กสายไฟนะพี่น้องนะขาที่จะใส่ก็ต้องขารูใหญ่กว่าเหล็กนะ แล้วก็สายพานคล้องเข้าไปแล้วค่อยดึงขึ้นครับผม มาก็ขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม ก็เราต้องทำ กระบะให้มันแข็งนะฮะโดยการลองนี่ไม่ได้ตั้งเลยนะไม่ตั้งฝาท้ายเลย มันตั้งคานตัวนี้ครับผมทำเสริมฮะ เอาไว้รับน้ำหนักเสายาวเวลาไปส่งนะครับ นี่ก็เตรียมที่จะทำการประกอบแบบรออีกช่วงเย็นนะครับผม เดี๋ยวจะเอาขึ้นไปไว้ข้างบนก่อนนะครับผม มาเอาขึ้นมาแล้วครับผมเพื่อนมันดูนี่ฮะ ตัวนี้ก็10ต้นนะอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็ไปเสา6 เมตรครับผมตัวนี้ก็อยู่ข้างบนเดี๋ยวเตรียมเอาลงเดี๋ยวทำการรอ เสร็จก่อนนะครับผมเดี๋ยวรอเสา เสร็จซะก่อนแล้วค่อยมาเอาลงนะครับผมมันจะได้ไม่เสียเวลาครับ นี่ครับเสาชุดนี้ครับ ก็เอาไปเที่ยวนั้นก็ไปยก2ต้นครับเสาเอกเสาโทแต่ก็ตอนนี้ ก็เหลือ20ต้น เหลืออีก18ต้นมั้งอยู่ตรงนั้นยังไม่ได้ยกก็จะไปยกขึ้นแล้วก็เอาชุดนี้ไปวางไว้ครับ ก็เดี๋ยววันยกน่าจะได้ นั่นอยู่ได้ทำการ ไอ้นั่นอยู่ได้ทำการ ถ่ายให้ดูอยู่นะฮะ คิดว่านะถ้ามันไม่ อะไรไม่ฉุกละหุกเกินไปนะฮะ น่าจะได้ถ่ายให้ดู อ่ะโอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะถ้าใครสนใจหรือสงสัยอะไรก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับผมสำหรับ วันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ